วิดีโอนี้มีเนื้อหาภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ดีตีนแดง ลูกเล็กเด็กแดงควรดูพร้อมผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก ขอบคุณครับ
ทำไงทิ้งหมอหรือทำไง
น่าจะต้องทิ้งหมอ
มาเติมนี่เหรอ
แต่เนี่ยจะหลังแบบนี้
น้ำมันขึ้นน้ำมันลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ขึ้น
เราไม่ได้เอาไม้พายมาเลยอ่ะ
นี่เนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้นก็ขึ้นลงเกี้ย
มันน่าจะขึ้นพายไปหน่อยก็ได้พี่ใหญ่
กลับมาบวก16,000
พายเดินไปแถวไม้แห้ง
แต่บนเจ้าเลยมั้งน่ะ บนน่ะสองงาน
มีเจ้าของไม้เนี่ย
ถ้าถอกตูนล็อกกันอ่ะ
มันเจ็บท้องอ่ะ
จะขี่
แต่งั้นมันลง
ได้ ก็โดนเหล้าไปแล้วโดนเบียร์อีก
โอ้ย
ไม่ก็หวังไอ้ร้านนั่นน่ะ
มาเย้า
โอ้ยเดี๋ยวมาปล่อยอวนปาดหน้าไอ้คนนี้ละ
เออใช่น่ะเสียงใช่อ่ะ
ไปนิดนิดพี่ใหญ่
เด้อ ยังสวยเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่ ตกอีโปตกปลาพงอ่ะเล็กนะตกปลาพงปลาพงตัวโต ตัวอีโปเอาตัวเล็ก กินไปเนี่ยกู นู่นน่ะท้ายเรือไม้ใหญ่กันนั่นน่ะกิ่งโผล่อยู่น่ะ
โอ้ยดับจริงเว้ยสัญญาณเว้ย มาให้หาย เที่ยวเข่ามาหน่อยเดียว
Up to you อ่ะ ปลาดุก
เก๋า
เก๋า
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ดอกแดงครับ
แล้วเนี่ยครับ
เต๋าครับ
ปลามันดูหน้าคลองแตงอ่ะ
แล้วช่วยคนเดียวด้วยนะ หว่าเขาได้อีก
อุ้ยอุ้ยออกกันมั้ย ปลาขี้ไง อุ้ย อุ้ยพันเลย
ป่ะ
โอ้ยรุด
รุดอ่ะ
โอ้ อูด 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 อูด
เฮ้ย มันหลุดง่ายนะวะ อม
โอ้
เบ็ดเหล็ก เบ็ดเหล็ก อะไรน่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยเนาะ
เออ โอ้ ปลาดุจริงนะ
ไปขุนแลลึกนะจ๊ะ
เก๋า เก๋า
เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เก๋ยไงวะ หลุดเฉยเลย
อม
<coughs>
แย่จัง
เบ็ดเหล็กอะ ว่าจะตกปลาเหล็ก
กี่ดึงเลยอะ
เฮ้ย ภาพเดิมเลย พ่นยาปุ้นๆ เงี้ย
ลุก
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ว้าว
โอ้ย โอ้ แล้วนี่อีกแล้วอ่ะ
เต๋าครับ
ปลาดุนะ
ค่อยๆ ดูด
ยังไม่กินอ่ะ ได้กินไม่ดีอ่ะ โป่งไหมลูก
โอ้ย เหี้ย กล้องมัวเฉยอะ
อุ้ย
อุ้ย
เลยอะ
เลยครับ
เลยครับ
แหมกำลังกินข้าวเลย
แล้วเนี่ย
เต๋าครับ
เหรอ เหรอ เออ อยู่คลอง ไม่มีอะ ไม่รู้ว่าเปิดมั่ง เป็นไง เป็นไง
เขาได้กันรอบเรือแล้วยังไม่ได้เขาเลย ขุดบ่อ รู้มั้ยน่ะ
ไม่รู้ว่า โอ้ย เบาขึ้น โอ้ย หัวขาดเลย
สงสัยว่าทำบาปไม่ขึ้นวันนี้
อ่ะ นั่น นั่น นั่น
โอ้ย ตัวคนแรง
ครับ ไหนๆแก้ม
ทิ้งนะ เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย อุ้ยโดนเนี่ย
เออมึงวัดแล้วเกียมปั่นเลยวัด
เขียนมันหวัดงืด
เออ
ไม่ได้หวัดแล้วปั่นเลยอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
นี่ครับ แล้วเนี่ยครับ
เอาครับ
<laughs>
เหยียบตีไปเหยียบคลิป อ๋อใหญ่ถ่ายอยู่ไหม
นี่ต๋องครับ
อันเนี้ยครับ
เต๋ายังไม่มาเลย
เบาต้องแจ้ง
เอาไอ้ดุ๊ก
น่าจะเป็น
ไอ้ดุ๊ก
อุ้ยนี่ไงมาไว้มาแล้ว
อุ้ยอุ้ย ดุกย้ายดุกย้าย โอ้ย อยากจะตกกับป้าน แสบมือ
จับไปหมัด
โอ้ยครับ
โอ้
ใส่ผงก็ละหมด
เกย
เกย
คุยเกย
แต้มครับหนึ่งแต้ม กินกันเองไม่กินหัวหายเลย จริงวะ โอ้ยไอ้เก๋า
โอ้ย โอ้
โลงอ่ะ ครับ
เฮ้ย อะไรอะ
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย เฮ้ย
อังเกยครับ
อังเกยครับ อุ้ย ใครครับเนี่ย
ต๊อบครับ
นู่นใครครับน่ะ เอ๊ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเหรอ
กินสายเฉือน แล้วจะกลืนกินนานไปแล้วอ่ะ
ไปไหนน่ะ
กลืนนะ อ้าว
เอามาแล้วครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอ้
สู่อะไรครับ
ไข่ทิ้ง
สู่อะไรไม่รู้นะเนี่ย สู่เทพครับ
เทพ หอมดีเนาะ
อืม
อะไรอ่ะ
มาไงเนี่ย
บอกแล้วเนี่ย เห็ดโขมชุมนัก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ดึงไปตกเลยอ่ะ เฮ้ย อะไร เก๋าอ่ะ เก๋าครับ
เว้ย เออ รักกันสิ
ปลาผมปล่อยไว้ตรงนั้นน่ะ
แล้วเนี่ย
เก๋าครับ
อุ้ย เอาใหญ่แล้วเก๋า
อุ้ย โอ้ย <laughs>